สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาชวนเพื่อนๆนะคะตำน้ำพริกอ่องกันแบบง่ายๆเลยนะคะ ค่ะวันนี้เราก็จะแวะมาเที่ยวเมืองเหนือกันนิดนึงนะคะ เป็นน้ำพริกอ่องนะคะ ทานคู่กับผักสดนะคะ อร่อยมากๆเลยโอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ค่ะเราเริ่มจากหอมกระเทียมรากผักชีนะคะ ตามด้วยพริกแห้งนะคะ ค่ะแล้วก็เกลือครึ่งช้อนชานะคะ เราจะแบ่งตำนะคะ ค่ะเราจะโขลกพริกกับกระเทียมนะคะ ให้แหลกก่อนนะคะ ค่ะเมื่อแหลกละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็ ตักขึ้นนะคะ ค่ะตักใส่ถ้วยพักไว้ก่อนเลย แล้วก็เติมน้ำล้างครกลงไปนะคะ ค่ะประมาณสักหนึ่งร้อยมิลลิลิตรนะคะ เสร็จแล้วแล้วก็มาหั่นมะเขือเทศค่ะมะเขือเทศเราจะใช้มะเขือเทศสามลูกนะคะ หั่นเป็นเสี้ยวนะคะ แล้วก็แบ่งเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ ค่ะเพื่อนๆจะใช้วิธีสับเอาก็ได้นะคะ เวลาผัดนะคะ ก็จะเร็วนะคะ ค่ะตั้งกระทะใส่น้ำมัน ค่ะนำพริกที่เราโขลกเมื่อสักครู่นี้ค่ะนำมาผัดนะคะ ผัดเมื่อส่งกลิ่นหอมดีแล้ว เราจะใส่หมูสับลงไปสองร้อยกรัมนะคะ ค่ะผัดหมูสับจนสุกแล้วเราก็จะเติมน้ำล้างครกนะคะ ค่ะแล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ ค่ะน้ำมะขามเปียกสามช้อนโต๊ะ ค่ะแล้วก็เกลือที่เหลือหนึ่งช้อนชานะคะค่ะน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ค่ะแล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน ค่ะแล้วก็ใส่มะเขือเทศลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันเลย ค่ะเราจะเติมกะปิเข้าไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ไม่ต้องพูนนะคะ เดี๋ยวจะเค็มนะคะ ค่ะผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะมะเขือเทศก็เปื่อยดีแล้วนะคะ แค่นี้เราก็ได้น้ำพริกอ่องนะคะ ที่น่าทานมากๆเลยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยนะคะ เสิร์ฟพร้อมกับผักสดนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆเอาไปลองทำตามดูนะคะ โอเคค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ